สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชนิสาเจรนาเทพ อยู่ชั้นป .หนึ่ง ทับสามเลขที่ ยี่สิบหก ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่านภาษาไทย มาตรากงค่ะ วอะงอวัง มอเอืองอเมือง สออูงอสูง กอแองอแกง หอองอหองหองไม้โทห้อง มออัวงอมวงมวงเมฆม่วง ทอองอทองทองเมฆท่อง นอองอนองนองไม่โทน้อง หอนออะงอหนัง กอลออางอกลาง สอเอียงอเสียง รออะงอดัง เสียงดัง รอองอลองลองไม่โทร้อง พอลอเองอเพลง ร้องเพลง คอลอโองอโครง คอ คอลอเองอเคลง โคงเคลง วออีงอวิงวิงเมฆวิ่ง ขอแองอแข็งแข็งเมฆแข่งวิ่งแข่ง ลออีงอลิง คออางอคางคางเมฆข้าง ลิงข้าง ชอองอช่องช่องเมฆช่อง วออางอวางวางเมฆว่าง ช่องว่าง สอองอสองสองเมฆส่อง สอแองอแสงส่องแสง ขอ แอะงอแข็ง รอแองอแรง แข็งแรง กอรออุงอกุงกุงไม้จัตวา กุงไม้ตี กุ้งกอรออีงอกิงกิงไม้ตีกิ้ง กุ้งกิ้ง กอรออากะปอองอปองปองไม้จัตวาป๋องกะป๋อง รอองอลองลองไม่โทรร้อง สอเอียงอเสียงรออะงอดัง ร้องเสียงดัง นออะงอนังนางเมฆนั่ง ตอแองอแตงแตงเมฆแต่ง รอเอืองอเรืองเรืองเมฆเรื่อง นั่งแต่งเรื่อง กอลอองอกองกองเมฆกล่อง ขออางอขางขังไม้โทข้าง ตอเอียงงอเตียงกล่องข้างเตียง จอโองอจง ปอรอองอปอง ดอองอดอง จงปองดอง จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ